พี่น้องครับ เห็นไหม มาตรฐานอย่างนี้เนี่ย มันเป็นมาตรฐาน ที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนสับสนในวงการเมืองได้หมด แต่มาตรฐานอย่างนี้แหละที่ถูกใช้กับพรรคพลังประชาชนเท่านั้น ไม่ถูกใช้กับพรรคการเมืองอื่นเลย นี่เหรอครับการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม นี่เหรอครับการเลือกตั้งที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์บอกว่าจะให้เป็นการเลือกตั้งที่ขาวสะอาดที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
คนที่พูดนี่เคยเป็นหมอนะฮะ เคยเป็นหมอมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็ว่ากันไปครับเอาละครับปิดท้ายกันที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่ากรณีของ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกที่จะมารอดูชัยชนะที่ฮ่องกง คุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดถึงชัยชนะของใครแต่สำหรับตนเนี่ยมุ่งหน้าเพื่อชัยชนะของประชาชนและประเทศไทย ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้รับชัยชนะพันตำรวจโททักษิณจะได้กลับประเทศซึ่งตนก็เคยยืนยันไปแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่และก็จะดูแลเช่นเดียวกับคนไทยทั่วไปนะครับคิดว่าถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคที่อยู่ตรงข้ามได้เป็นรัฐบาล จะเป็นสิ่งที่ดีต่อพันตำรวจโททักษิณเพราะว่าจะสามารถกลับประเทศไทยเพื่อต่อสู้คดีและแสดงให้ประชาชนเห็นว่า เป็นไปตามความเป็นจริงพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่คิดว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งนะครับอยากให้คุณทักษิณอันนี้ฝากบอกไปเลยนะฮะผ่านทางนี่แหละ เอ เอส ที วี ก็ได้เพราะว่าเป็นโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนะครับ อยากให้คุณทักษิณคิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็สถาบันหลักของชาติ และทำอย่างไรให้การกลับมาซึ่งเป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณเนี่ยกลับมาแล้วบ้านเมืองจะไม่วุ่นวาย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือไม่มีข้อครหาว่าคนที่เป็นรัฐบาล คนที่มีอำนาจจะมาใช้อำนาจในทางมิชอบซึ่งจะเป็นตัวจุดชนวนของความขัดแย้งทั้งหมด และความวุ่นวายเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คุณทักษิณเองเป็นคนไทยครับอยากจะให้มีความเชื่อใจเชื่อมั่นในประเทศไทยและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมากกว่า